สงกรานต์ เล่นกันที่บ้าน <laughs> รีวิวสระกี่เมตรสระพี่แต้มสระของยายหิง สระของพี่ตุ๊กกี้กับของพี่แต้มสระ4 เมตรคูณ2เนาะ สระกี่เมตรเนาะสระใหญ่มากเลย4 ชั้นนะครับนี่ โอ้
ถ่ายลงยูทูบเหรอ
ลง YouTube กัน <laughs> สงกรานต์นะครับก็ห้ามเล่นแต่เล่นในบ้านไม่เป็นไรครับ เพราะการปฏิสัมพันธ์เนื่องจากโรคโควิดนะครับผมเล่นกันในพี่ในน้องอ่ะ นี่สระ กำลังดีนะครับ รีวิวสระ4 เมตรนะครับผม4 เมตรคูณ2ความลึกความสูง1 เมตร 25นะครับผม นะครับ นี่ก็จะอยู่ลักษณะนี้ครับถ้าใส่น้ำเยอะเกินก็จะบานนะครับนี่ กำลังดี อ่ะทุกคน bye bye ก่อนเร็ว bye bye FC ก่อนแล้วมาเล่นกันใหม่นะครับในรายการน้าตินหรรษานะครับนำทีมโดยพี่แต้มสุดหล่อนี่พี่แต้มเก่งมากปีนี้สอบทำอันดับเข้าม.1 ได้อันดับดีมากเลยพี่ตุ๊กกี้น้องรัชชาน้องมาร์กนะครับผม โอเค อ่ะสวัสดีก่อนเร็ว มาเล่นด้วยกันไหมลูก น้ำด้วยกันครับผมนะมาเล่นน้ำด้วยกันนะครับสวัสดีครับ